สวัสดีครับ อัสลาไซคิตัวเลยอ่ะเจอกับผมนะเฮวินะดักมายังเทวินะ เนี่ยเอบีซีปุ่นน่าอยู่กับไทยปุ่นไหนละเร็วหมอมีอะไร หมอมีเตี้ยจิ้วเนี่ย ใครหมอมีคนไหนอยู่ไหน นี่ไหนบูทูไหม
Oh no!
นี่ไหนมาทูเนี่ยนี่ไหนนั่นไหนทูรู้ไหมคุณมาทำมิซาดามันเนซ่า มันเนซ่ามันเนซ่า มันเนซ่าบาซีเลยဒီမှာစနိုက်အေးစနိုက်မကောက်နန်နနိုင်ကြော်ပြီနေနိုင်ခွဲနိုင်ခုတဲ့မောင်းမြေလေနော်လေလေရာတန်ရာလေနိုင်ခွေနော်မဲရောက်ထီ ရောက် ထီရောက်ထီနော်လပါပြီးနေဘာဘာပါနေရောက်ထီဝေသံဘောသံဘောလို့မငါပဲနေကြီးနေသံဘောသံဘောမချူလောင်ရနေဝေလာတော့မလည်းရသံဘောသံဘော Oh my god อร่อย
Okay.
မမြောမီဒီတော့လေငါကြီးတမစားမယ် မစားမယ်နော်တမစားမယ်လာလာအောင်မြောမီဒီတော့လေกินข้าวครับเพื่อน นี่ได้ยังนะ อย่าดังนี่น้องไงนะเอาเมียนี่ เขาก็จะเลยอ๋อ มีเลย อะไรวะ เดี๋ยวก็ မနက္စာပေါ့နော်မနက္စာခုမှပဲထမင်းစားတယ်မနက္စာပြတယ် ဒီတော့ပစ္စည်းနဲ့ခါနဲ့နေနိုင်ကွယ်လို့ခုတည်းလောက်မြင်ရအမစောနော်မဲ နေပလပလလီလာပလမကလလောက်နေရကားတယ်အဲ့ဒါဘူးနာတော့
Oh no!
အမေအမေ အမေနော်ဒီတော့အမေ အမေလည်း ปลาจีน ปลาจีน ปลาฮ่องกงก็ไม่รู้ว่าปลาจีนหรือปลาฮ่องกงหรือปลาไทยไม่รู้
Oh no!
เนี่ยซะบอยที่อุ้ยอ่ะ ปลาจีน ปลาจีน อร่อย อืม มันนุ่มดีว่ะปลาจีน เอาไม่เอาไม่ที่ตัวเอาไม่ มามากินข้าวเพื่อนกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยว นั่นจันว่ะ ข้าวอิ่มแล้ว ล้างจานก่อน ว่ากินฝีมือภรรยาก็อร่อย อะไรนี่ ไปจังก่อน อิ่มแล้วลำจัน เดี๋ยวน้ำ อันจากก่อนครับเพื่อนบ๊ายบาย